โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าห่างหายกันไปนานมากหลังจากที่ผมกลับมาจากเที่ยวทะเลนี่บอกเลยว่าเสียงแหบเสียงแหกไปหมดแล้วที่ผายแต่ไม่ต้องห่วงต่อให้ผมจะเสียงขาดเสียงแตกหรือยังไงก็ตามผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูเหมือนเดิมและใช่ครับอย่างที่คุณเห็นบนหน้าปกเลยเรื่องนี้ที่เราจะมาทำก็คือนักเจรจาสุดโฉดนั่นเองในตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ต้องบอกเลยว่ากว่าจะออกแต่ละตอนกูใจแทบขาดนี่ตัวมึงพอๆกระดาบและกระทาเลยนะเนี่ยโอ้โหจบแต่ละตอนนี่โอ้โหค้างเหลือเกินโอเคเอาเป็นว่ายังไงก็พูดพร่ำทำเพลงกันมาเยอะแล้วถ้าใครพร้อมจะดูคลิปนี้แล้วอย่ามัวเสียเวลาครับผมไปเตรียมน้ำเตรียมขนมให้พร้อมแล้วไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่า Let's go มาจากตอนนี้แหละที่ตัวของเวโรนิก้าเนี่ยใช้พลังธาตุหรือว่าไอ้พวกแบบสื่อสารวิญญาณภูตอะไรเงี้ยในวันนี้เราก็มาเจาะเรื่องประเด็นธาตุของโลกนักเจรจากันหน่อยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเอาแบบสรุปง่ายๆเลยแล้วกันเนาะอ่ะก็คือดินน้ำลมไฟไฟฟ้าหรือว่าธาตุต่างๆที่มีอยู่บนโลกเนี่ยมันรวมกันจนออกมาเป็นโลกนั่นเองแล้วพอมีโลกไอ้ธาตุพวกนั้นก็จะแบ่งแยกออกมากลายเป็นวิญญาณและไอ้วิญญาณพวกนี้มันก็คือพวกภูตนั่นแหละไอ้ภูตแบบว่าภูตน้ำภูตลมภูตดินภูตไฟอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้พวกวิญญาณพวกนี้หรือว่าพวกภูตทั้งหลายเนี่ยสามารถให้ยืมพลังได้แล้วก็สามารถสื่อสารกับตัวของพวกเขาได้โดยคนที่สามารถสื่อสารกับพวกภูตได้เนี่ยก็มีแค่ตัวของนักเวทที่สามารถสื่อสารแล้วก็เปลี่ยนแปลงกฎหรือว่าสามารถเปลี่ยนแปลงพลังของพวกเขาได้ซึ่งตัวของเวโรนิก้าในตอนนี้เนี่ยก็หยิบยืมพลังของตัววิญญาณนั้นแล้วก็เอามาแปรเปลี่ยนเป็นพลังของตัวเองโดยการควบรวมวิญญาณของตัวเองกับวิญญาณของภูตเข้าด้วยกันหรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือตอนนี้ตัวของเวโรนิก้าเนี่ยเป็นร่างอวตารแห่งไฟซะแล้วในตอนนี้ตัวของเธอก็ซัดกับพี่หมาแบบดูเดือดเลือดพล่านโอ้โหบอกเลยว่าโคตรนัวซึ่งตอนนี้ตัวของเวโรนิก้าเนี่ยสามารถประสานร่างกายเข้ากับพลังได้แล้วและตอนนี้เนี่ยตัวของเธอก็สามารถรักษาตัวเองได้แบบอัตโนมัติแต่ว่าถ้าเกิดตัวของเธอไม่คุมสติดีๆแล้วก็เวโรนิก้าเนี่ยร่วงแน่นอนเพราะงั้นการเดิมพันในครั้งนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากตัวของอันมากก็ถามกับโนเอลไปเลยว่าตัวของนายบอกว่าเวโรนิก้าชนะใช่ไหมตามที่ตัวของนายเคยบอกอะตัวของโนเอลก็นิ่งเงียบไม่พูดอะไรไม่น่าเชื่อนะคนเหลี่ยมๆอย่างโนเอลเนี่ยมันจะนิ่งอย่างนี้แปลกซึ่งในใจตอนนี้เนี่ยตัวของโนเอลก็คิดว่าตัวของเวโรนิก้าเนี่ยคงจะมอบตาขวาให้กับตัวของวิญญาณเพื่อใช้พลังละมั้งเพราะเวลาตัวของเธอสู้เนี่ยด้านขวาของเธอเนี่ยจะเป็นจุดบอดมากๆตัวของเธอก็เลยเน้นป้องกันไปที่ด้านขวาซึ่งโนเอลก็รู้นะว่าตัวของเวโรนิก้าเนี่ยไม่ค่อยคุ้นชินกับตัวของตาเทียมสักเท่าไหร่และโนเอลก็คิดอีกว่าทั้งสามคนนี้เนี่ยมีความแข็งแกร่งพอๆกันเลยแต่ว่าตัวของเวโรนิก้าเองกลับมีความมุ่งมั่นมากกว่าคนอื่นและตัวของโนเอลก็พูดขึ้นไปว่ามันจบแล้วล่ะทางฝั่งของพวกลูกน้องทั้งสามทีมนี่ก็ลุ้นมากโอ้โหบอกเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งครั้งนี้วันนี้ตัดมาดูสภาพพี่หมาโอ้โหสะบักสะบอมนี่โอ้โหลูกหมาโดนเตะชัดๆต้องบอกเลยว่าตอนนี้นี่หอบลิ้นห้อยเลย เฮ้ยเหนื่อยชิบหาย ซึ่งโนเอลในตอนนี้ก็ลุ้นเหมือนกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ และคงไม่ต้องบอกนะว่าตัวของมันเชียร์ใครอะภาพขึ้นขนาดนี้ตัวของเวโรนิก้าก็บอกกับพี่หมาไปเลยว่าลาก่อนนะวูฟวิสา skill Inferno ซึ่งตัวของพี่หมาเราที่เจอท่านั้นไปตัวของเขาก็ไม่ได้คิดที่จะหนีและตัวเขาก็ตั้งดาบเตรียมรับเอาไว้ไอ้ทางพวกลูกน้องก็งงเลยพี่หมามึงบ้าปะเนี่ยมึงรับการโจมตีตรงๆเดี๋ยวมึงก็ตายห่าหรอกไอ้ชิบหาย ทางอันมากก็บอกเหมือนกันว่าให้รีบหนีนะไม่งั้นตัวของมึงจะกลายเป็นหมาย่างแทนไก่นะแต่ตัวของโนเอลพูดสวนไปเลยว่าอย่าหยุดนะไอ้หมามึงจัดการอย่างนั้นแหละจัดการไปเลยอย่าหยุดซึ่งพี่หมาตอนนี้เนี่ยก็เปิด skill Gladiator ดาบวอลพลันเขี้ยวหมาปลาทะลุฟ้าต้องบอกเลยว่าความเร็วของพี่หมาในตอนนี้เนี่ยความเร็วสูงจะจัดบอกเลยว่ายิ่งกว่า The Flash ต้องบอกเลยว่าเข้าประชิดตัวของเวโรนิกาได้อย่างรวดเร็วภายในพริบตาและในจังหวะการปะทะของสองคนนี้ต้องบอกเลยว่าดูเดือดมากโอ้โหบอกเลยทั้งดาบทั้งมีดโอ้โหมาครบตัวของอันมาก็ตกใจเลยที่ดาบเนี่ยสามารถทะลุเปลวไฟไปได้ตัวของโนเอลก็เสริมไปเลยว่ามันเป็นผลจากสนามแม่เหล็กจากทรงพลังของดาบวอลพันซึ่งมันเป็นการปะทะเข้ากับคุณสมบัติ diamagnetic อะไรเอาเป็นว่าเออมันตัดได้แล้วกันแค่นั้นแหละรู้แค่ว่ามันเป็นเพราะ skill แล้วกันไอ้จิบหายตอนมปลายไม่ได้ตั้งใจเรียนวิทยาศาสตร์ซะด้วยกูซึ่งในตอนนี้ตัวของพี่หมาเราเนี่ยก็ได้ปล่อยดาบของเขาแล้วก็พุ่งเข้าไปที่ด้านหลังของเวโรนิกาในจังหวะนั้นตัวของเขาก็ตั้งท่าเตรียม Rider Kick เข้าไปทางเวโรนิกาก็รู้ว่าพี่หมาเนี่ยโจมตีมาที่จุดบอดของตัวเธอแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ทันแล้วเพราะตอนนี้ตัวของเธอโดน Rider Kick เข้าไปโอ้โหบอกเลยว่าเต็มหน้านี่สินะที่เขาเรียกว่าความเท่าเทียมระหว่างหญิงและชายโอ้โหบอกเลยว่าเรื่องนี้ที่ความเท่าเทียมครบในจังหวะนี้ต้องบอกเลยว่าอย่างกับเวลาถูกหยุดลงโอ้โหทุกคนต่างอึ้งกันไปหมดไม่ว่าจะเป็นลูกน้องของพี่หมาพี่ลิงหรือของพี่เวโรนิกาและในตอนนี้คนที่ยืนหยัดคนสุดท้ายก็คือตัวของพี่หมาเรานั่นเองทางเวโรนิกาตอนนี้ก็หน้าคุกดินไปเลยบอกเลยว่าฟอกดินเลยทีเดียวทางพี่หมาเราหอบ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวชิบหายเลยเฮียกว่าจะล้มมึงได้นี่ชิบหายตัวของโนเอลก็ประกาศตัดสินเลยว่าตอนนี้ผู้ชนะก็คือวูฟเรแมนบอกเลยว่าพวกลูกน้องนี่ดีใจจะจัดเข้ามากอดแต่ไม่ดูสภาพลูกพี่มึงเลยลูกพี่มึงจะตายอยู่แล้วอย่ากอดแน่นกูได้หายกูหายใจไม่ออกตัวของอันมาก็งงๆว่าไอ้เฮียพี่หมาชนะได้ยังไงวะกูงงซึ่งโนเอลก็บอกกับตัวของอันมาไปว่าเห็นไหมตัวของฉันน่ะไม่ใช่ผู้รอบรู้ทุกสิ่งหรอกอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะอันมาซึ่งอันมากก็ถามกับโนเอลไปว่าว่าแต่ตัวของนายน่ะจะไม่แสดงความยินดีกับพี่หมาหน่อยอะตัวของโนเอลก็ตอบกลับไปเลยว่าในเมื่อมีผู้ชนะแล้วก็ต้องมีผู้ที่แพ้อยู่เหมือนกันตัวของพวกเราน่ะเป็นคนนอกนะพวกเราไม่ควรเข้าไปร่วมยินดีกับตัวของพวกเขาหรอกปล่อยให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องของตัวของกลุ่มเขาเองดีกว่าเราไม่ต้องเสือกเข้าใจไหมอีนางชนีตัวของอันมาก็ตอบกลับไปเลยว่าอ๋อเออเข้าใจแล้วอีดอกมึงสิกระเทยมึงกระเทยอีดอกกูกูเล่นมุกเก่าไปวะนี่สองพันยี่สิบห้าแล้วนะมุกเคี้ยนี่มันตั้งแต่ปีไหนเนี่ยเออเอาเป็นว่ามันยังเล่นได้อยู่แล้วกัน ซึ่งในตอนนี้ตัวของโนเอลเนี่ยก็บอกกับตัวของอันมาว่าไปกันเถอะตัวของเราเนี่ยยังมีการต่อสู้ของตัวเราเองรออยู่นะ ซึ่งทางพี่หมาเราเนี่ยก็มองตัวของโนเอลแบบว่าอืมเดี๋ยวคืนนี้เจ๊จะให้หนึ่งดอกนะจ๊ะอ๋อฟินเว้ยกูว่าก่อนมึงจะไปจัดหนึ่งดอกมึงรักษาตัวเองก่อนเถอะไอ้เหี้ยจะตายห่าอยู่แล้วไอ้เวรตัดภาพมาที่คฤหาสน์สุดหรูแห่งหนึ่งที่ตอนนี้กำลังจัดปาร์ตี้กันอยู่ ไอ้นายทุนคนนี้ก็แบบว่าโอ้โหนั่นคุณคือหัวหน้าเผ่าของกิวงูใช่หรือไม่ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าตัวของโนเอลกับอันมานี่แต่งชุดกันแบบโอ้โหโคตรจะหรูโคตรจะเท่โคตรจะสวย ไอ้นายทุนคนนี้ก็ชมตัวของโนเอลใหญ่เลยว่าฉันได้ยินมาว่าตัวของคุณสามารถชนะกามได้ด้วยคนแค่สี่คนอย่างนั้นเหรอโอ้โหน่าประทับใจมากสำหรับคนอายุน้อยแบบคุณนะเนี่ยซึ่งตัวของโนเอลก็บอกว่าโอ้ผมรู้สึกยินดีและก็ขอบคุณกับคำชมนั้นมากเลยนะครับ คือเอาจริงๆแล้วฝันของผมเนี่ยก็คือการเป็น Seeker ที่แข็งแกร่งแบบปู่ให้ได้เลยนะและตัวของผมเองก็อยากจะทำตามในแบบที่ปู่ของผมคาดหวังเอาไว้ด้วย พอตัวของนายทุนได้ยินแบบนั้นตัวของเขาก็อึ้งไปแป๊บหนึ่งแล้วตัวของเขานี่ก็คิดได้ว่าโอ้โหตัวของคุณ oh my god คุณมีสายเลือดของผู้เป็นตำนานนี่นะตัวของผมลืมไปเลยนะเนี่ยว่าตัวของคุณมีสายเลือดของโอเวอร์เดดอยู่อ่ะโอ้โหนี่มันปาฏิหาริย์นี่มัน is a feel good โอ้โหสุดยอดตัวของโนเอลพอจับทางได้ปุ๊บตัวของเขาก็บอกไปเลยว่านี่ตัวของพวกผมน่ะต้องการสปอนเซอร์สักหน่อยนะและตอนนี้ตัวของพวกเราเองก็ต้องการสปอนเซอร์ที่เต็มใจจะสนับสนุนเราอย่างเต็มที่ในงานของตัวของพวกเรานะ เพราะงั้นถ้าหากคุณสนใจแล้วก็อยากจะคุยกับฉันอีกสักรอบในภายหลังเอาไหมล่ะ ต้องบอกเลยว่าดิวลับธุรกิจพันล้านนี่คือโอ้โห ประสบความสำเร็จไปได้อย่างดี ตัดภาพมาที่ฝั่งอันมายิ้ม ละลื่นเลยเธอ แต่พอพวกนายทุนไม่อยู่ <laughs> ไอ้เฮียที่กูฝืนยิ้มมาเป็นชั่วโมงแล้วหน้ากูตึงไปหมดแล้วเนี่ยไอ้ชิบหายอีกนิดนึงนี่ไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์เลยนะตึงขนาดเนี้ยโอ้โหตัวของโนเอลก็บอกว่าอย่าบ่นนะที่ทำไปทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อเงินนะอย่าลืม ซึ่งตัวของอันมาก็แซวแซวโนเอลไปเลยว่าแหมแหมแหมไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยว่าการที่มีน้องชายโลภมากอย่างนี้เนี่ยมันจะลำบากเอาเรื่องเลยอะโนเอลก็สวนเลยนี่กูบอกไปกี่รอบแล้วเนี่ยว่ากูไม่ใช่น้องชายมึงไอชิบหาย ซึ่งโนเอลก็ถามกับตัวของอันมากกลับไปนะว่าทุกอย่างเนี่ยโอเคใช่ไหมเพราะตัวของพวกเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าพลาดแล้วก็จบเลยนะ อันมานี่ยกนิ้วแล้วบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเชื่อใจพี่สาวคนนี้ได้เลยจ้ะน้องจ๋าว่าแต่คืนนี้ขอสักดอกได้ไหมโนเอลนี่แบบเอ้ยเฮียเอามึงเอาแต่ดอกทองไปก่อนแล้วกันแล้วว่าแต่ใครพี่สาวมึงวะเฮ้ยและในตอนนี้เนี่ยก็มีคนคนหนึ่งเดินทักเข้ามาว่าอู้นั่นมันโนเอลคนดังนี่ตัวของนายเนี่ยสนุกกับการเข้าสังคมคนรวยอะเปล่าวะคือเอาจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือใครแต่ดูสีหน้าอันมาแล้วน่าจะตกใจจัดๆอะแม่งโอ้โหชี้หน้าขนาดนี้มึงเอาไปทำมีมได้เลยนะเนี่ยสภาพโนเอลนี่คือกุมขมับเลยชิบหายแล้วกูเจอใครวะ และใช่ครับแม่งตัดจบแบบละครไทยอีกแล้วโอ้โหไอ้ขวดเอ้ยเหยียดแหม่มึงห้าสิขวบมึงไอ้มึงตัดจบอย่างงี้มึงเฮ้ยเอาเป็นว่าเออมันจบแล้วก็จบแหละอย่าอย่าไปไอ้นี่มันมากเลยชิบหายแต่ก็นั่นแหละเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่ามันตัดจบอยู่เท่านี้จะให้กูไปต่อยังไงวะนั่นแหละฮะเนื้อหาของตอนห้าสิบเอ็ดก็มีเพียงเท่านี้นั่นเองเอาจริงๆนะมึงตัดจบอย่างนี้เนี่ยทำคนหัวใจวายตายไปร้อยกว่าคนได้เลยนะเนี่ยแต่ก็นั่นแหละเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามันมาตอนที่ห้าสิบสองปุ๊บผมจะรีบทำให้แบบรวดเร็วทันใจว่องไวดุจดั่งช้างว่าวไม่ใช่ดุจดั่งเอ่อสายลมเออใช่ใช่ใช่เพราะงั้นใครที่รอเรื่องนี้อยู่เนี่ยก็อดใจรออีกนิดนึงแล้วกันเพราะมันยังไม่มาเนาะแล้วก็ขอแจ้งข่าวเอาไว้นิดนึงแล้วกันว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องแรง E กำลังจะมาแล้วเพราะงั้นใครที่รอแรง E อยู่ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะพอถ้าถึง หนึ่งพัน ไลค์ปุ๊บแรง E มาเลยเพราะงั้นกดกันเลยจ้าและถ้ากดไลค์แล้วก็อย่าลืมนะครับผมขอเวลาอีกสักสองวิกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe เอาไว้ให้ด้วยและสิ่งสำคัญเนี่ยก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งกันนะเพราะถ้ากดกระดิ่งกันแล้วเนี่ยเวลาลงคลิปใหม่หรือว่ามี live stream มันจะได้แจ้งเตือนแบบทันควันเลยอะยังไงไหนๆก็เวลาเหลืออีกนิดนึงเอาเป็นว่าขายของหน่อยละกันตอนนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้เสื้อกันหนาวลายน่ารักน่ารักเนี่ยก็ให้แนะนำว่ากดที่ลิงก์ Shopee ด้านล่างได้เลยกดเข้าไปดูเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะจ๊ะต้องบอกเลยว่าหน้าหนาวยังไม่หมดไปแต่หน้าเธอเนี่ยไม่เคยลืมอะไรของมึงเนี่ยแต่ก็นั่นแหละเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ตามที่บอกกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้กันด้วยและเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมไปละบุยบุยเจอกันคลิปหน้าครับผมไปนอนก่อน see you เจอกันครับ
กู๊ดไนท์หลับฝันดีครับ
In paradise, yeah, I kinda like it. In paralyzed, yeah, why can't I see your face? You feel the same way, why don't you say my name? Yeah, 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 yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paralyzed, yeah, why can't I see your face? You feel the same way, why don't you come?